ไรอัลยังอยู่ต่อหลังอำลาตำแหน่งแชมป์ สองร้อย สมัยประจำรายการไมค์หมดหนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เกิดประเด็นพูดถึงกันอย่างมาก หลังจากที่ได้ครองแชมป์นานกว่า สองร้อย สมัย จนทำให้เกิดประเด็นพูดถึงจะอยู่จนรายการเจ๊งเลยเหรอ ซึ่งหลังจากประกาศปิดตำนานบนเวทีรายการไมค์หมดหนี้ อำลาตำแหน่งแชมป์ สองร้อย สมัยที่อยู่คู่รายการมาอย่างยาวนาน จนเกือบกลายเป็นประเด็นหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า ไรอัลกาจบัณฑิต จะบอกลารายการไปอย่างถาวรเลยหรือไม่จะกลับมาให้แฟนนอนอไมค์หมดหนี้ ได้หายคิดถึงกันอีกหรือเปล่าล่าสุด ห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า เพจเขวยี่ยงรีโมทก็เผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงกันแล้ว เพราะไรอัลกาจบัณฑิตได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการไมค์หมดหนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับบทบาทใหม่ ในฐานะนักร้องรวยโชคโดยหน้าที่ของนักร้องรวยโชคในรายการไมค์หมดหนี้จะคอยนั่งข้างเวที ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขัน และยังมีหน้าที่เพิ่มโอกาสได้ดาวในหนึ่งรอบ ด้วยการร่วมร้องเพลงชิงดาวให้กับแชมป์ประจำวันนั่นเองเรียกว่า ถึงจะไม่ได้อยู่ในฐานะแชมป์แต่ไรอัลก็ยังคงอยู่คู่รายการมากไปไหน กลายเป็นตำนานบทใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews